โอ้ลลลลลลสวัสดีมิตรและแฟนเพจทุกท่าน
อุ้ยแม่งเจ็บคอชิบหายเลยเอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะใครชอบโมเดลในฉบับแบบ ดินน้ำมันบ้างนะครับผมนะโอ้โหนี่มึงลอยได้จริงปะเนี่ยปีกก็ไม่มีแต่มึงลอยได้ด้วยเวทมนต์อันใดเอ่ยนะครับผมนะ เฮ้ย เสียงอะไรวะอ๋อโอเคนะครับผมตกใจหมดเลยครับคือจะบอกว่าโมเดลในปัจจุบันเนี่ยมันกังกังมากๆเลยนะครับผมนะโดยเฉพาะสีดำมึงกลายเป็นเถ้าถ่านเลยคุณผู้ชมโอ้โห งงเลยคือจะบอกว่านะครับผมนะในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมนะครับผมนะไปดู spoil มาใหม่นั่นเองนะครับผมนะเป็น spoil เกี่ยวกับผลมังกรนั่นเองนะครับผมนะจะเป็นยังไงเราไปติดตามรับชมกันเลยละกันนะครับผมนะถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปกันเลยแต่ก่อนไปหรือฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมนะโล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 ไม่เหมือนก็พยายามเหลือเกินนะครับผมผู้ชมนะโอเคพร้อมแล้วก็ไป ยาปิ้ว ร้าน Bajodshop มีบริการมากมายไม่ว่าจะเป็น ID ไก่ตันกล่องสุ่มหรือจะเป็นการเติมโรบัคเราก็มีรวมไปถึงบริการกด gift ผล game pass item ต่างๆและสุดท้ายมี ID ผลถาวรจำหน่ายอีกด้วยทั้งหมดนี้หากใครสนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยลองกดเข้ามาดูก่อนได้ถูกใจแล้วค่อยซื้อ โอเคเราตัดภาพมาเลยครับผมนะเรามาอยู่ที่หน้าทวิตเตอร์ของใครคนหนึ่งสักคนหนึ่งแล้วแหละนะครับผมนะพี่ก็ไม่รู้ว่าคือใครนะครับผมนะเขาไม่ได้เปิดเผยตัวตนนะครับแล้วเขามีคนหนึ่งนะครับเขาส่งคลิปวิดีโอนี้มาให้พี่นะครับผมนะหัวข้อหลักๆก็คือเป็น Dragon Rework นะครับซึ่งจะบอกว่าคลิปวิดีโอตัวนี้เนี่ยนะครับผมนะฮะพี่ไม่มั่นใจเลยว่ามันเป็นของจริง 100% หรือเปล่านะครับผมนะเพราะว่ามันถูกส่งต่อมาเรื่อยๆนะครับผมนะจนมาถึงของพี่นั่นเองนะครับผมนะที่สำคัญเนี่ยพี่จะบอกว่าฟังหูแล้วก็ไว้หูละกันนะครับผมนะฮะก็คือมือข้างหนึ่งปิดหูอีกมือข้างหนึ่งก็เปิดไว้นะครับผมนะฟังหูไว้หูนะครับทุยไม่ใช่นะครับผู้ชมฮะโอเคไม่รอช้าเราไปติดตามรับชมมาพร้อมกันเลยดีกว่านะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตทำการปิดเสียงหน่อยละกันนะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับมาดูกันสิว่า Dragon Rework ครับก็จะเป็นภาพมันเบลอวะอ๋อไม่เบลอไม่เบลอชัดละชัดละนะครับผมนะนี่คือมังกรฉบับเวอร์ชัน rework นั่นเองนะครับคุณผู้ชมคิดว่ายังไงนะครับผมนะขอคนละ1คอมเมนต์นะครับคือจะบอกว่ามันเท่ไหมคือแน่นอนครับมันตัวเขียวแล้วก็รู้สึกว่ามันตัวเล็กกว่าเดิมแล้วก็มีการแบบนั่นแหละนะครับผมนะมีเปลวไฟมีขยับได้นะ รู้สึกว่าเหมือนจะมีแบบ ตัวงดตัวงอด้วยนะครับผมนี่มีการปล่อย skill โชว์ไปเป็นไงล่ะเฮ้ยอาจจะเป็นของจริงก็ได้ใครจะไปรู้นะครับคุณผู้ชมดูซิโอ้โหโคตรเท่เลยแต่นะครับผมนะรู้สึกว่ามันเฮ้ยมึงอัปเดตมึงช้าขนาดนี้มึงทำได้แค่นี้เหรอเฮ้ยนี่คือกูเป็นผู้เล่นนะเว้ยกูเป็นผู้เสพสมอารมณ์หมายนะเว้ยกูเป็นผู้เล่นที่อันประเสริฐสีแต่มึงทำได้แค่นี้เหรอในช่วงเวลาแค่1 ปีนะครับผมนะฮะ map อื่นเขาทำมาสวยกว่าอยู่แล้วแต่ map มึงอะไรเนี่ยเฮ้ยมันต่างจากเดิมตรงไหนเนี่ยไม่เข้าใจเลยอะครับขอคนละ1คอมเมนต์ละกันนะครับผมนะชอบไม่ชอบยังไงก็เม้นมาเลยนะครับผมนะพี่รับได้เสมอแต่คนที่รับไม่ได้กูว่าน่าจะเป็นแอดมินนี่แหละนะครับผู้ชมมังกรมึงทำไมต้องตาแดงนะครับมึงเป็นโรคลิมฟีดาดหรือเปล่าหรือกูก็ไม่รู้นะครับนะฮะเอาล่ะนะครับผมในคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้วิพากษ์วิจารณ์กันหน่อยละกันนะครับผมนะชอบไม่ชอบยังไงก็ คอมเมนต์ไว้ด้วยกันนะครับผู้ชมหรือไม่ก็กดไลค์ก็พอนะครับผมนะชอบก็กดไลค์ไม่ชอบก็กดไลค์ด้วยนั่นแหละนะครับผู้ชมขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนะที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ตั้งแต่ต้นจนจบถึงแม้มันจะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆก็ตามนะครับผมนะยังไงก็คิดถึงคุณดูทุกคนนะครับผมนะถึงแม้ช่วงนี้จะลงคลิปห่างๆหน่อยๆนะครับผมนะบางทีอาจจะห่างเยอะเลยแหละก็เกมมันไม่อัปเดตไงนะครับผมนะเอาล่ะนะครับผมนะรีวิวนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันผมนะฮะอย่าลืมหาวิธีวิจารณ์กันด้วยนะครับผมนะฮะชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับผมนะฮะโอเคในคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับกดติดตามด้วยนะครับผมนะไม่กดพลาดนะข่าวใหม่ๆมีเยอะแยะเลยน้องๆ
So you're still thinking.